สวัสดีครับ มาทำโปรเจกต์ Top 10 MV กันต่อนะครับ ไปเปิดโปรเจกต์ Top 10 MV ที่ทำค้างไว้ขึ้นมาเลยครับ วันนี้เราจะมาทำส่งค่าเข้าไปใน callback นะครับ คือหลังจากที่เราได้ข้อมูลเนี่ยของ Music Video เนี่ยกลับมาละ แล้วเราเก็บไว้ใน Music Video Array ตัวนี้นะครับ ที่เป็นคลาสตัวใหม่ที่เราสร้างขึ้นมา เห็นไหมครับ ตรงนี้คลาส Music Video นี่นะครับ พอเราได้เสร็จเราก็ add มันลงไปใน Music Video Array นะครับ append ลงไปเรื่อยๆ เราก็จะส่งค่ากลับทีเดียว ก็ไปแก้ตรงนี้เลยนะครับ แก้ตรง call API ฟังก์ชัน call API เราเนี่ย ที่เราส่งค่ากลับเป็น string ที่เป็นรายงาน error นะครับ ตรง view controller แทนที่เราจะส่งกลับเป็น result string แล้วก็แค่เปลี่ยนตรงนี้เอง เปลี่ยนเป็นตั้งชื่อว่าส่งเป็น music video array กลับไปนะครับ มีค่าเป็น music video นี่ก็คือคลาสตัวนี้แหละ คลาสที่ผมบอกอันนี้นะครับ ส่งกลับไปเป็นแบบนี้ แค่นี้เอง แล้วเราก็ไปแก้ตรง callback ทั้งหมดนะที่เราส่งกลับไปเป็น string เห็นไหมครับ ส่ง error ไปตัวนี้ เราก็จะไม่ส่ง error กลับละ เราก็จะคอมเมนต์ไว้ตรงนี้นะครับ ลากทั้งหมดแล้วก็ command slash ไว้ comment ไว้ ถ้าใครจะส่ง string กลับเข้าไปด้วย ก็ไปเขียนเพิ่มเองนะครับ ไปคอมมาแล้วก็ใส่ string เข้าไปเพิ่ม แต่ผมไม่ส่งละ เพราะไม่จำเป็นต้องส่งแล้วนะครับ เราจะรายงาน error แค่ print ออกใน output เวลา error ให้เราเห็นก็พอละ ตรงนี้ก็คือ print error dot localize description ตรงนี้พอนะครับ หลังจากนั้นเวลาเราได้ data กลับมาแล้ว จะสังเกตว่าในเนี้ยมันจะเป็น loop เห็นไหมครับ เป็น loop for entry in entry array เนี่ย คือถ้ามีค่าที่เราดึงออกมาเป็น 10 เพลง มันก็จะทำ10 ครั้ง คือ add ลงไปใน append ลงไปใน music video array เนี่ย10 ครั้งนะครับ มี 100 เพลงก็ 100 ครั้ง เพราะฉะนั้นเวลา add ลงไปใน array เสร็จหมดแล้วเนี่ย เราถึงจะส่งค่ากลับไปนะครับ เราไม่ส่งลงไปในวน loop ในนี้ รอให้เสร็จก่อนทีเดียว เนี่ยคือหลังจาก loop ตัวนี้แล้วนะครับ for entry in entry array ตัวนี้นะก็เขียนโค้ดตรงนี้นะครับ ไปใช้โค้ดก็คือไปเรียกตัวนี้นะครับ เนี่ยเรียก dispatch queue dispatch queue ตัวนี้นะครับ แล้วก็ main dot main แล้วก็ dot async เนี่ย แล้วก็เลือกที่เป็น execute เห็นไหมครับ แล้วก็กด tab แล้วก็ enter จะได้โค้ดออกมา ก็ callback callback อะไรล่ะ callback เห็นไหมครับ ก็คือส่ง music video เข้าไป เราก็ส่งตัว music video array เข้าไปเลย จบแค่นี้เอง เนี่ย ส่งที่เราได้มาทั้งหมดแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ส่งกลับไปให้ตัวในหน้า main ใน view controller นะครับ ดูมี error ตรงไหนบ้าง อันนี้หลายบรรทัดเกินไปผมขอลบบรรทัดทิ้งหน่อย ตรงนี้ catch catch นี่ผมก็จะ <coughs> ไม่ส่งกลับเหมือนกันนะครับ <coughs> โทษครับ คือถ้า error เนี่ยจะไม่ส่งคำว่า JSON serialization error กลับไป เราแค่ print output ก็พอละ ก็เลย print ตัวนี้เว้นสัก 5 บรรทัดให้เห็นเหมือนเดิม 3 4 5 slash n 5 บรรทัด แล้วก็ค่อยบอกว่า JSON serialization error แล้วก็ไปอีก 5 บรรทัดนะครับ เว้นอีก 5 บรรทัด 1 2 3 4 5 slash n back slash n ไป 5 บรรทัด ตัวนี้ผมก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ลากแล้วคอมเมนต์ไว้ ลบทิ้งเลยก็ได้ครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ขอ copy มาเลยแล้วกัน copy ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ส่งค่าตัวนี้แทน เป็น call API error นี่รายงานแค่ output ก็พอนะครับ ตรงนี้ก็ลากแล้วก็คอมเมนต์ไว้ command slash ก็จะ error อยู่ที่หน้า view controller นะครับ ในหน้านี้เสร็จละ ใน API ฟังเสร็จละ เราก็กลับไปที่ view controller view controller swift เห็นไหมครับ ตรงนี้ที่เรียก API เนี่ยมันบอกว่าเป็น string เนี่ยไม่ได้ละ เราก็ต้องเปลี่ยนในนี้ เปลี่ยนตรงข้างล่างนะครับ ตรง call API finish เห็นไหมครับในนี้ แทนที่จะเป็น result string เราก็เปลี่ยนให้เป็น music video array แล้วก็มีค่าเป็นตัวนี้นะครับ มีค่าเป็น music array ของ music video เสร็จแล้ว ก็จะไม่ error ละ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราจะใช้อะไรก็ใช้ได้เลยในนี้สมมุติผมจะลองเอามาปริ้นให้ดูในนี้ แทนที่จะปริ้นข้างนอกนะครับ แล้วก็เริ่มจากการปริ้นบรรทัดว่างๆก่อน สัก5บรรทัด 1 2 3 4 5 แล้วก็ข้างล่างสุดก็ปริ้นบรรทัดว่างๆไว้เหมือนกัน 1 2 3 4 5นะตรงโค้ดนี้เราก็จะวน loop array ทั้งหมดที่เราได้มานะครับของ Music Video Array เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันมีกี่ array เราก็ใช้ for ตั้งชื่อว่า music video in music video array นะครับ มันก็จะวน loop ให้เรา แล้วเราก็ print เหมือนกับที่ทำตรงนั้นแหละครับ print music video dot number ก่อนนะครับ แล้วก็ print music video dot name ชื่อมัน แล้วก็ print พอ dot name เสร็จเนี่ยผมอยากให้เว้นบรรทัดสักหน่อยจะได้ไม่สับสนระหว่าง URL นะครับ ก็เลยเป็น backslash n แล้วก็มา print music ต้องเปิดวงเล็บนะครับ music video url image ก่อน แล้วก็เว้นบรรทัดเหมือนกัน จะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ สุดท้ายก็มา print music video url video รอเว้นบรรทัดเสร็จ แล้วก็เว้นระหว่างแต่ละ array เนี่ยนะครับ แต่ละชุดเว้นอีก 2 บรรทัด จะได้เห็นชัดขึ้น เป็นสัดส่วนมากขึ้นนะครับ พอละนี่ลบบรรทัดที่ว่างๆทิ้ง เสร็จละ แค่นี้เอง ลองดูนะครับว่าออกไหม compile เสร็จเราก็ run รันขึ้นมา มาแล้วครับ search ไล่ดูนะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อย อันนี้ก็คือเป็นเริ่มตั้งแต่เพลงที่ 10เนี่ย ก็จะมีชื่อเพลงแล้วก็เว้นบรรทัดมานะครับ เป็น JPEG นี่แล้วก็ไล่มาเป็นนี่ครับ M4V ก็คือเป็นวิดีโอนะครับ ข้างบนก็เหมือนกัน นี่ครับถ้าเสร็จนะครับส่วนข้อความ output เนี่ยมันจะมีบางอย่างแทรกเข้ามาก็คือมันก็จะออกมาอย่าไปสนใจมันนะครับ ดูแค่ที่ output เราเสร็จตั้งแต่อันที่ 1 เรียบร้อยนะครับ มีแค่นี้เอง ออกละ ก็คือวิธีการดึงค่าจาก JSON มาใช้นะครับ แล้วก็ผ่านค่ากลับมาที่ตัว main ผ่าน callback ออกมา ครั้งต่อไปเนี่ยเราจะเอาค่าที่ได้นะครับ เอาไปใช้ใน Table View นะครับ ใน View Controller ให้ดู วันนี้พอแค่นี้ครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.itecsoftware.co.th ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็message มาหาผมได้ที่ facebook.com/itecsoftwareth หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ